ค่ะ วันจันทร์ที่ 24 ก็เป็นคิวที่ 2 นะคะ ในการจัดส่งรถ เมื่อเช้านี้ก็มีลูกค้าจากวานอนนะคะ มาจบคูโบต้า L3608 คานโค้ง 1 คันค่ะ พร้อมให้จัดส่งด่วนนะคะ เพราะว่ารถมันทำเสร็จไว้แล้วค่ะ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ หน้าร้านก็ยังพอมีรถให้เลือกอยู่นะคะ 4018 4708 SP อิสกิค่ะเสีย55 แรง 3608 SPDT 3408 4508 35 ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ยังมีให้เลือกอีกมากมายนะคะ ยังพอมีรถอยู่ค่ะ ฟอร์ดค่ะ ฟอร์ด 5,000 6,000 ก็ยังมีอยู่นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 085 087 6581 088 036 0853 ค่ะ คลิปสั้นๆอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้แม่ค้าสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะเลยทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ขอกราบขออภัยมากๆนะคะสำหรับ FC ทั้งหลายค่ะ